O ZA MAN เอานะคะขอกล่าวสวัสดี เอานะคะขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ในช่องนะครับ ช่อง O ZA MAN นะครับ วันนี้ครับเราอยู่ในซีรีส์เอาชีวิตรอดภาคที่สองนะครับ ภาคแรกก็ไลฟ์สดแต่ภาคนี้เรามาเป็นคลิปๆนะครับ เราจะมาทุกวันเสาร์ครับทางช่อง O ZA MAN ครับเป็นภาคสองกันแล้วนะครับ ครับเอาชีวิตรอด อ๋อแต่ไม่ใช่สดนะครับ เดี๋ยวตัดต้นไม้แล้วฆ่าแกะก่อนเดี๋ยวเราจะนอน เจอแกะแล้ว ฆ่ามัน จะได้เตียงนอนครับ เล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ โอเคเราตัดต้นไม้เลยเจอวัวแล้วก็ฆ่าครับ อยากเจอแกะมากสุดตอนนี้ครับ ต้องเจอแกะประมาณสามตัวหรือเปล่าครับ จะได้สร้างเตียงนอนได้ อยากได้แกะ แกะหาย แกะอยู่ไหน ตอนนี้ครับ แกะเราหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ ไม่มีครับ ไม่มีเราก็จะอดนอนคืนนี้ครับ งานงอกเลยนะครับ เดี๋ยวไปหาแกะกันดีกว่าครับ มีแต่ไก่ครับ ไม่มีแกะเลยครับ ตายเมื่อไหร่ก็คือจบซีรีส์เมื่อนั้นครับ ไอ้ทีอาจจะคลิปเดียวบอกไม่รู้ครับ เอา น้ำ ไม่เอาได้ อยากได้ จมน้ำ ไม่อย่าตาย อย่าตาย ถ้าตายงานงอกเลยครับ จบซีรีส์นี้เลยครับ เอาทำไมคือ เออ ยังไม่ ยังไม่ถึงเวลาจบซีรีส์เลยนะ นะเมื่อเมื่อกี้มันเห็นแกะตรงนู้นครับ หยุดเมื่อกี้เกือบจบได้จบซีรีส์แล้วครับอะไร นั่นไงแกะ ไอ้แกะมานี่เลย ไอ้แกะโง่ นี่มาแล้วครับ แกะ แกะ ไอ้แกะ มานี่ มานี่ โอเค เดี๋ยวซีรีส์นี้จบเร็วไม่ได้ อย่าหนี อย่าหนี เดี๋ยวซีรีส์จบเร็วเห็นต้นไม้ตัดเลยดีกว่านะครับ ซีรีส์นี้จบเร็วก็งานงอกนะครับ ไม่มีคลิปลงครับ เก็บไปเอา แต่ส่วนใหญ่คลิปโอ เอ้ย ช่อง O ZA MAN จะไม่ค่อยได้ลงคลิปเกมสักเท่าไหร่ครับ นอกจากจะไม่มีอะไรทำครับ ตอนนี้คลิปได้ที่ไม่มีอะไรทำเลยครับ แล้วเลยต้องมานั่ง เล่นเกมมาครับครับ ดูเหมือนจะเย็นแล้วครับ งานงอกแล้วครับ แกะก็ยังไม่ได้ไม่ครบครับ งานงอกเข้าไปใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ งานงอกเดี๋ยว เดี๋ยวครับ หนึ่ง เออ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อน เราเอาอันนี้สองอันอีก อืม นะ นี่ นี่เราได้อันนี้มาแล้วครับ แล้วตัดต้นไม้เพิ่มนะครับ เสียเวลามากเกินไปแล้วนะครับเนี่ย เมื่อกี้ตกน้ำก็เสียเวลาให้มันเดินช้าเลยครับ เดินช้าจัง เดินโคตรช้า แกะมีกี่ตัว มีแค่สองตัว ขออีกตัวหนึ่งก็จะ ซีรีส์นี้จะได้ไปต่อ ถ้า ถ้าบอกว่าหมดก็คือซีรีส์นี้ลงแค่สัปดาห์เดียวก็คือจบเลยครับ หาแกะก่อนครับ แกะหายหมดครับ ไม่มีครับแกะ อันนี้งานงอกนะครับ แต่แกะหาย แกะ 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 เราตามหาแกะกันต่อ ตัดต้นไม้ด้วยหาแกะด้วยดีกว่า ตรงนั้นซูมไปเหมือนจะเห็นเห็นแกะครับ เดี๋ยวเรื่อง รีบตัดต้นนี้แล้วก็รีบไปดีกว่าครับ ซีรีส์นี้จะได้ไปต่อครับ ไม่งั้นซีรีส์นี้อดไปต่อแน่ครับ ไปครับไปฆ่าแกะกันดีกว่าครับ นี่เดินแล้วนั่นไงแกะแกะแกะ อู้ซีรีส์นี้ไปต่อแล้วครับ เอาวางไว้นี่เลยแกะโอเค เอาแกะแกะแกะอย่าเดินดิ เออตายมา น่าจะคราฟเตียงนอนได้แล้วนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าครับ อ่าเตียงนอนต้องทำยังไงครับเนี่ยอ๋อมีไม้เพิ่มอะครับ นี่เราก็ทำได้แล้วเนี่ย นี่เราได้เตียงนอนมาแล้วครับ นี่ซีรีส์นี้ได้ไปต่อแล้วครับ ได้เตียงนอนมาแล้วเดี๋ยวไปคว้าขวานดีกว่าครับ ขวานทำยังไงครับอ๋อต้องไปเอาขาอันนี้เพิ่ม นี่ เอาขวานขวานอ๋อ ต้องเอาไม้สติ๊ก ขวานได้แล้วแล้วครับขวานครับ เดี๋ยวเราต้นไม้ต่อเลยครับเก็บอันนี้ นี่ครับซีรีส์นี้ไปต่อแล้วครับมีหลาย อี พี แล้วครับ โอเคกินต่อครับ อี พี หนึ่งจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเป็น อี พี พิเศษครับ เป็น อี พี เปิดซีรีส์ก็จะยาว หน่อย เพราะว่า ต่อไปทุก อี พี จะมีประมาณห้าถึงสิบนาทีครับไม่เกินนี้ครับไม่เกินสิบนาที บาง อี พี อาจจะห้า อี พี สั้นสุดครับห้า ห้า ก็คือเราจะอยู่จนกว่าเราจะสร้างบ้านเสร็จครับสร้างบ้านเสร็จก็คือจบซีรีส์ครับต้องมีครอบครัวหรือเปล่าครับต้องดูดูก่อนครับ ข้ามไปตัดต้นไม้ เพราะว่าเราไม่กลัว เพราะว่าเราจะเราก็จะแกะนอกจากเราจะหายไปครับ นอกจากเราจะตายพอบอกว่าไม่ไม่ต้องเอาแกะก็ได้ดันมาเจอแกะครับ เราไม่เราไม่ฆ่าแกะครับเราตัดต้นไม้ดีกว่าครับเราไม่มีไม้ เราจะต้องเอาไปสร้างบ้าน เออตรงนี้มัน เสียง อ๋อใจเย็นแล้วจริงด้วยเดี๋ยวเราตั้งเตียงนอนดีกว่าครับท่านผู้ชม อย่าอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฆ่าแล้วกันนะ โอเคตรงกลางเลย ยังไม่ถึงเวลานอน รอนอนครับรอนอนครับซอมบี้อย่าเพิ่งมานะครับเนี่ย ซอมบี้อย่าเพิ่งมาครับ รอพระอาทิตย์ตกดินนอนได้ยังวะ นอนไม่ได้ นอนอ่ะนอนได้แล้วครับ ซีรีส์นี้ได้ไปต่อครับ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะเอ้ยใครชอบคลิปนี้ อี พี หนึ่งครับ สามีต้อง เออพูดงงๆครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กันด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับโอเคจุดเตียงครับบ๊ายบาย